สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวข้อวันนี้ก็จะพูดในเรื่องของการพัฒนาชีวิต 6 ด้านที่ทำให้เติบโตและก้าวสู่ความสำเร็จอย่างสมดุล ถ้าพูดแบบนี้ก็หมายความว่าบางคนพัฒนาชีวิตเนี่ยด้านเดียวไม่ได้นะครับ มันมี 6 ด้านที่ต้องพัฒนา และ การพัฒนานี้ มันจะต้องสมดุล ก็หมายความว่ามันต้องไปด้วยกันพร้อมๆกัน อย่าไปเร่งด้านใดด้านหนึ่ง ก็เหมือนกับคนออกกำลังกายใช่ไหมครับ บางคนออกกำลังกายก็เน้นเฉพาะด้านหน้าอก แต่ส่วนขาก็ไม่แข็งแรง แขนก็ไม่แข็งแรง เราต้องเน้นทุกด้านเนี่ยหลังอก ไหล่ขาต้องสมดุลทั้งหมด หรือเหมือนกับคนทานอาหาร ถ้าหากว่าเราทานเฉพาะผักอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่มีโปรตีนนะครับ เพราะว่ามันต้องมีเนื้อที่ไปสร้างกล้ามเนื้อนะ หรือบางคนก็เน้น อาหารที่หวานเกินไป เค็มเกินไป ผมไม่ได้บอกว่าอย่าทานอะไร แต่ผมกำลังบอกว่าให้มันสมดุล ดีที่สุด เพราะอาหารแต่ละชนิดก็จะมีประโยชน์หลายๆส่วนในร่างกายนะครับ มาดูถึงเรื่องการพัฒนาชีวิตก่อน ผมคิดว่าชีวิตเราก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้นะครับ ที่จะต้องเติบโตและการเติบโตนั้น ถ้าต้นไม้ที่มีคนสวนเนี่ยจะโตได้ดีกว่า เพราะว่าต้นไม้ที่มีคนสวนเนี่ยจะมีการตัดแต่ง หรือจัดการวัชพืช จัดการกับปุ๋ย และก็น้ำให้สมดุล และจะมีฤดูกาลของเขานะครับ จากต้นอ่อนเป็นต้นกล้า จากต้นกล้าก็เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นและต่อไปก็จะมีผลเกิดขึ้น มันต้องเป็นระบบไปนะฮะ ไม่มีใครนะครับ ปลูกต้นไม้ปุ๊บเกิดผลเลยนะอันนั้นก็เรียกว่าของปลอมนะ ของจริงต้องใช้เวลา เพียงแต่ว่าต้นไม้แต่ละชนิดนั้นจะเกิดผลเร็วช้าก็แล้วแต่ละชนิด แต่ไม่มีต้นไม้ไหนนะครับ แม้กระทั่งต้นถั่วงอกถือว่าปลูกง่ายที่สุดแล้วภายใน 3-4 วันนะครับ มันก็ต้องมีการที่จะเริ่มต้นจากเป็นเมล็ดถั่วงอกก่อน ถึงค่อยๆเติบโตขึ้น ยิ่งชีวิตคนเนี่ยมีอายุยาวเป็นร้อยๆปีนะครับ ยิ่งต้องมีระบบที่สมดุล และค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีทางลัดนะครับพี่น้องในการเติบโต เพราะมันต้องมีทั้งความรู้ประสบการณ์ และก็ความเข้าใจรวมถึงสุขภาพที่จะพาเราไปสู่จุดสำเร็จนั้นด้วย แล้วเรามาดูนะครับว่าเราจะพัฒนา 6 ด้านด้านไหนบ้าง ด้านที่1นะครับ ด้านความรู้ ความรู้จำเป็นนะครับพี่น้อง ผมใช้คำพูดแบบนี้ว่าเราต้องมีความรู้ และรู้จนแตกฉานด้านใดด้านหนึ่งไปเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราจะประสบความสำเร็จด้านดนตรี เราก็ต้องมีความรู้ด้านทฤษฎีนะแล้วก็ด้านทักษะ หรือถ้าหากว่าเราจะเป็นหมอเราก็ต้องเรียนรู้นะครับวิชาที่ต้องเป็นหมอคือความรู้และความรู้ไม่ได้หมายความว่าปิดกั้นไม่รู้เรื่องอื่นๆเรื่องอื่นก็รู้บ้างก็ดีจะได้คุยกันเข้าใจบางคนนี่คุยไม่รู้เรื่องนะครับคุยไม่เข้าใจเพราะว่าเขาไม่มีความรู้พื้นฐานไม่มีความเข้าใจดังนั้นการเรียนรู้การอ่านหนังสือการฟังขาดไม่ได้นะครับพี่น้องสมัยนี้ก็มีวิธีการง่ายขึ้นคือมียูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยมานั่งสรุปหนังสือให้ฟังนะครับ แล้วก็ฟังสิ่งที่เขาสรุปความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ในสาขาของท่านนะครับในสาขาอาชีพของท่านเนี่ยต้องมีความรู้ความรู้นี้เองจะทำให้เราสามารถคุยกันเข้าใจบางคนเนี่ยรู้น้อยไปหรือไม่รู้เลยเวลาคุยในงานสาขาเดียวกันนะครับเขาจะไม่รู้เรื่องนะแล้วก็คนไม่รู้บวกกับคนดื้อไปคือก็จะขวางจะแย้งไปหมดเพราะว่าเขาไม่รู้ไงเขาก็จะเถียงข้างๆคูๆแล้วก็ให้เหตุผลในมุมความคิดของเขาแต่ไม่ได้อยู่ในเชิงวิชาการหรือว่าในมุมที่ได้เรียนรู้มาจึงอยากจะหนุนใจนะครับความรู้ในสาขาของท่านนะด้านที่2นะครับที่ต้องพัฒนาก็คือด้านของทักษะเรื่องนี้สำคัญมากทุกอาชีพสาขาต้องมีทักษะนะครับนักขายก็มีทักษะในการขายนักดนตรีก็มีทักษะในด้านดนตรี หรือว่านักกีฬาเขาก็ต้องมีทักษะด้านกีฬาเขาต้องซ้อมเขาต้องฝึกเขาต้องพัฒนาเขาต้องต่อยอดก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับในอาชีพแต่ละอาชีพเราต้องฝึกฝนพัฒนาไปอบรม และ ทำร่วมกับผู้ที่เก่งกว่า ก็ต้องพัฒนาด้านทักษะ บางคนเป็นผู้นำก็ต้องมีทักษะในการนำ บางคนเป็นหัวหน้าก็ต้องมีทักษะในการเป็นหัวหน้าคือทุกอย่างนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับปั้มสู้ทักษะพัฒนาจนตกตะกอนนะครับ คำว่าตกตะกอนก็หมายความว่าทำมาทุกรูปแบบมีความเข้าใจ และสามารถพลิกแพลงได้เราต้องปั้มสู้อย่าถอดใจก่อนนะครับและจงจำไว้ว่าจะมีคนที่เหนือกว่าเราอยู่เสมอเหมือนคนที่เป็นนักวิ่งแต่ละปีก็จะมีนักวิ่งที่ทำสถิติได้ดีกว่าเหมือนกับคนที่ทำงานศิลปะจะมีแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีผลงานที่เหนือกว่าหรือว่า ต่อยอดของเราไปได้อีกแม้กระทั่งดนตรีนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเราต้องปรับตัวปรับปรุงด้านทักษะนะแล้วก็การพัฒนาด้านที่3นะครับก็คือพัฒนาในด้านของจิตใจ บางคนเนี่ยความรู้ดี ทักษะดีแต่จิตใจไม่ดีนะการพัฒนาด้านจิตใจ การที่เราจะต้องเซนส์นะครับไวต่อความรู้สึกผู้อื่นหรือไวต่อความทุกข์ไวต่อความยินดีแล้วก็ไวต่อคำพูดมันต้องไว การพัฒนาจิตใจเนี่ยที่จะสนใจผู้อื่นการพัฒนาจิตใจ ที่จะระมัดระวังนะครับการใช้คำพูดพูดอะไรคิดถึงคนอื่นนะครับว่าเขาฟังแล้วจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะทำอะไรให้คิดถึงผลที่ตามมาก่อนนั่นพัฒนาจิตใจสำคัญมีหลายคนนะครับเป็นคนที่มีความรู้ดีมีความสามารถแต่จิตใจ ไหวพริบไม่ดี เวลาอยู่ในสังคมนะครับเขาพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดหรือเวลาอยู่ในท่ามกลางเพื่อนฝูงเขามีจิตใจที่อิจฉาริษยาเขาเรียกว่าไม่โตอ่ะ คอยเปรียบเทียบเหมือนกับอยู่กับเพื่อนแทนที่จะอยู่แบบเพื่อนรักนะ กับกลายเป็นอยู่กับคู่แข่งตลอดเวลาดังนั้นการพัฒนาจิตใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้อง เรียนรู้เนี่ยอ่านพระวจนะของพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์มากๆให้พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา เรียนรู้ที่จะอ่านวรรณกรรมคริสเตียนที่ดี อ่านชีวประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จว่าเขามีจิตใจอย่างไร เราต้องฝึกนะครับเรื่องจิตใจต้องเป็นเรื่องต้องฝึกมีใจกรุณา มีใจที่จะเมตตา มีจิตใจที่จะเคารพผู้อื่น มีจิตใจที่ให้เกียรติผู้อื่น และมีจิตใจที่สะอาดคอยชำระใจอย่าคิดลบผู้อื่นอย่าคิดสิ่งไม่ดีอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน และจิตใจที่สงบเพราะบางคนมีความรู้และมีความสามารถแต่ใจไม่สงบไม่มีความสุขนะนั้นจิตใจเนี่ยจะทำให้มีความสุขและต้องพัฒนาด้านจิตใจอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะครับต้องคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์หรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าว่าเขามีวิธีเทคนิคอย่างไรทำให้จิตใจที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่งดงามนะครับแล้วก็การพัฒนาด้านที่4ก็คือการพัฒนาด้านบุคลิกภาพโอ้พี่น้องสำคัญนะ เพราะหลายคนเนี่ยมีจิตใจดี มีทักษะดีความรู้ดีแต่บุคลิกเขาไม่ดีมากๆเลยนะครับ คำว่าบุคลิกหรือมารยาทในสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยการวางตัวกับคนแต่ละวัย วางตัวกับคนแต่ละเพศการที่จะใช้คำพูดที่เหมาะสมกับกาลเทศะบุคลิกคือการวางตัวในเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะครับการเผชิญกับการถูกแรงกดดันการถูกตำหนิการถูกนินทาการ วางตัวกับเพื่อนร่วมงาน และยามมีปัญหาเราจะวางตัวอย่างไร หรือยามประสบความสำเร็จเราจะวางตัวให้เหมาะสมอย่างไรนั้นบุคลิกของเราก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ผมไม่อยากให้เราเน้นบุคลิกที่หลอกลวงนะครับเราต้องเน้นบุคลิกคือตัวบุคคลของเราในใจในชีวิตคือ personality ของเราเนี่ยต้องชัดเจนแล้วก็เติบโตแล้วมันจะส่งผลนะครับต่อ character ของเราที่ออกมาเราต้องเริ่มจากภายในของเราก่อนที่เติบโต การที่คนไม่เข้าใจไม่รู้จักมารยาททางสังคมนะครับคือบุคลิกที่ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เขาทำอะไรที่ทำร้ายผู้อื่นและไม่ให้เกียรติผู้อื่น ผมยกตัวอย่างภาพง่ายๆนะครับเช่นเราเป็นคนที่พร้อมจะบวกตลอดนะฮะคือใครทำผิดพลาดหรือหลุดกับเรานิดนึงเนี่ยเราก็จะแก้แค้นกลับเป็นอีกเท่าตัวหรือบุคลิกไม่ดีในเรื่องของการพูดเพราะบางครั้งพูดแทรกพูดไม่จบแล้วก็ต่อเรื่องใหม่ก็ไม่จบอีกคือไม่ต่อเนื่องและพูดไม่ดีเรื่องคนอื่น แล้วแต่เป็นเรื่องบุคลิกหมดเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยพูดแซวทำให้ผู้อื่นอับอาย หรือบางคนวางตัวกับผู้ใหญ่ก็ไม่ถูกต้องเด็กสมัยเนี่ยก็จะไม่ค่อยยกมือไหว้ผู้ใหญ่หรือว่าเคารพผู้ใหญ่เพราะมันมีค่านิยมใหม่มานะครับทุกคนเท่าเทียมกันแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่า เราเป็นคนไทยเราใช้วัฒนธรรมไทยดีที่สุดมันงดงามมันทำให้เกิดความสบายใจก็เหมือนกับเด็กๆอ่ะถ้าผู้ใหญ่ไม่ให้เกียรติเด็กนะครับเด็กก็ไม่ชอบใช่ไหมครับ ดังนั้นเด็กก็ต้องให้เกียรติผู้ใหญ่ การวางตัวจึงเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราทำงานร่วมกันนะครับเราต้องรู้เรื่องของ บุคลิกการแสดงออกมารยาทในสังคมรวมไปถึงการแต่งกายให้เหมาะสมให้เหมาะกับกาลเทศะบุคลิกมารยาทเนี่ยมันรวมไปถึงความสัตย์ซื่อความเที่ยงตรงการยืดหยุ่นความฉลาดในการปรับตัวซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมด้วยนะครับขอให้ระมัดระวังให้มากเพราะว่าหลายคนบุคลิกเขาไม่น่าเชื่อถือเขาเรียกว่ามีทริกกี้เยอะไปมีเทคนิคของเขาเนี่ยมันเดือดร้อนผู้อื่นมันเอาเปรียบผู้อื่นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบุคลิกไม่ดีเขาเสียเลยนะฮะความรู้ก็ดีความสามารถก็มีแต่เป็นคนที่เข้าสังคมไม่ได้ นะมาดูทักษะที่5นะครับอันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำ หลายครั้งคนหลายคนที่เก่งนะแต่ไม่มีวุฒิภาวะในการเป็นผู้นำ อันนี้บางคนบอกว่าอ๋ออาจารย์ผมไม่ได้เป็นผู้นำผมเป็นผู้ตามก็รวมไปถึง ทักษะในการเป็นผู้ตามที่ดีด้วยนะการเป็นผู้นำที่ดีการเป็นผู้ตามที่ดีเพราะว่าวิถีชีวิตผู้นำนั้นต้องเป็นอย่างไร ผู้นำที่สามารถจูงใจท้าทายทีมงานผู้นำที่เป็นแบบอย่างผู้นำที่เสียสละผู้นำที่จ่ายราคาแล้วก็ผู้นำที่มีชีวิตเป็นแรงบันดาลใจผู้นำที่ถ่ายทอดเนี่ยทักษะในการนำเพราะหลายครั้งหลายคนเนี่ยมีทุกอย่างครบนะครับแต่เป็นผู้นำไม่ได้หรือถ้าคนเป็นทีมงานเป็นผู้ตามก็ต้องมีทักษะในการผู้ตามนะครับเขาเรียกว่าทักษะในการเป็นผู้ช่วยทักษะในการที่จะทำงานเป็นทีมสิ่งนี้ก็สำคัญจึงบอกว่ามีหลายคนเนี่ยศีลธรรมดีความสามารถมีความรู้มีแต่ทำงานเป็นทีมไม่ได้หรือนำคนอื่นไม่ได้เราก็ต้องพัฒนาเรื่องพวกนี้พัฒนาได้นะครับถ้าหากว่าเราไป อยู่กับคนที่เป็นผู้นำไปเป็นผู้ช่วยก่อนเรียนรู้เรียนจากเขาอย่างผู้สอนเนี่ยก็จะไม่เป็นผู้นำนะครับเป็นผู้ตามเกือบ20 ปี เรียนรู้จากผู้นำรุ่นพี่ในการตัดสินใจในยามเขามีปัญหาในยามที่เขา handle เรื่องชื่อเสียงการเงิน handle เรื่องเพศตรงกันข้ามเขาจะวางตัวอย่างไร ยามที่โดนโจมตี ยามที่ถูกเข้าใจผิดหรือยามที่เขาประสบความสำเร็จเขาวางตัวอย่างไรแล้วเขามีทักษะในการโน้มน้าวคนให้มาร่วมงานอย่างไรอันนี้ต้องมีทักษะผมเห็นว่าหลายครั้งนะครับมีหลายคน มีคุณสมบัติที่ดีแต่ไม่มีทักษะในการนำก็ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จถึงแม้จะมีทีมลูกทีมเก่งแค่ไหนนะแต่เขานำไม่ได้ ก็อันนี้ก็เป็นการพัฒนาด้านที่5ขอหนุนใจนะครับว่าต้องเรียนรู้อ่านหนังสือ และคุยกับผู้นำที่มีประสบการณ์ นะถ้าเป็นไปได้ท่านเป็นผู้นำรุ่นใหม่นะไปเรียนรู้จากเขาเพราะว่าความสามารถก็ดีความรู้ก็ดี นะแต่ว่าการมีชีวิตเป็นแบบอย่างแล้วก็การนำนั้น ก็ดีที่สุดเพราะวันหนึ่งมาคนเรานะครับทุกอาชีพจากการเป็นลูกน้องก็ต้องขึ้นมาเป็นผู้นำสักวันหนึ่งนะแล้วก็ด้านสุดท้ายนะครับด้านที่6ด้านสุขภาพผมแบ่งเป็น2ส่วนนะครับสุขภาพแรกก็คือสุขภาพด้านจิตวิญญาณสุขภาพจิตวิญญาณจึงสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราทั้งหลายที่เป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณก็คือผู้นำชีวิตในพระเยซูคริสต์เจ้าบางคนนั้นไม่มีชีวิตฝ่ายวิญญาณเลยนะ ชีวิตฝ่ายวิญญาณเกี่ยวข้องกับการยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าเดินตามพระคัมภีร์ และการที่เดินในการเชื่อฟัง ยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติแด่พระเจ้าชีวิตฝ่ายวิญญาณความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ชีวิตจิตวิญญาณนะครับเป็นสิ่งสำคัญเพราะจิตวิญญาณเนี่ยคือตัวตนของเรานะ เมื่อจิตวิญญาณเราดีจะส่งผลต่ออารมณ์ดีและมันจะปลดปล่อยศักยภาพความสามารถขึ้นมา จิตวิญญาณที่เติบโตนะครับ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีสมาธิทำให้เราแกร่งด้านจิตวิญญาณทำให้เราเป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่จิตใจงดงาม มีจิตใจสะอาดผ่องใส ดังนั้นควรที่จะนมัสการอธิษฐานเสมอๆ เพื่อจิตเราจะได้สะอาดสงบ แล้วก็อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า ในมุมที่2นะครับ ด้านสุขภาพก็คือสุขภาพร่างกาย ลองพี่น้องลองคิดดูนะครับ คนหนึ่งคนเนี่ยมีความรู้ที่แตกฉาน มีความสามารถที่ตกตะกอน มีจิตใจงดงาม มีบุคลิกมารยาทดี เป็นคนที่มีทักษะในการนำสูง แต่มีปัญหาสุขภาพนำไม่ได้นะครับ นอนติดเตียง หรือว่าเจ็บออดๆแอดๆ ไม่สามารถมานำได้ ถ้าเป็นผู้สูงอายุเข้าใจนะครับ แต่บางคนไม่สามารถนำได้ สุขภาพไม่ดีตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะว่าเขาไม่ได้ออกกำลังกาย และทานอาหารที่ไม่ถูกต้อง ก็จึงหนุนใจนะครับ สุขภาพด้านจิตวิญญาณ และสุขภาพด้านร่างกาย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่ต้องพัฒนา ทั้ง 6 ด้านเนี่ยต้องไปด้วยกันอยู่สม่ำเสมอนะครับ มันจะมีบางสัปดาห์ด้านไหนสูง ด้านไหนต่ำนะฮะ ก็สลับไปให้มันปรับ เพราะว่าชีวิตเรามันไม่ใช่หุ่นยนต์นะฮะ มันจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาที่ทำให้แทรกแซงระบบชีวิตเรา แต่เราก็ค่อยๆปรับทีละสัปดาห์ปรับนะครับ สลับไปสลับมาให้มันสมดุล 6 ด้านนี้ และเชื่อว่าท่านจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไม่พอนะครับ ก็จะสามารถจบดีและมีประสิทธิภาพด้วย มันจึงไม่สามารถที่จะพัฒนาด้านเดียว มันต้องไปด้วยกันทั้ง 6 ด้านเลยนะครับ วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรเราและสวัสดีครับ